จังหวัดยโสธรนะซึ่งในช่วงนี้เพิ่นสิมีการจัดงานใหญ่ค่ะนั่นก็คือเรื่องของเทศกาลอาหารดีดนตรีมันและก็บอลลูนที่จังหวัดยโสธรซึ่งปีนี้นะคะเพิ่นจัดเป็นปีที่ใดแล้วก็รายละเอียดเรื่องของกิจกรรมภายในงานสิมีหยังเฮามีผู้ร่วมสองคนที่จะมาร่วมพูดคุยกับเฮาในมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ร่วม2ท่านนะคะ นั่นก็คือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงาน การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรนะคะกับคุณปานิสราสิทธิลาภนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดยโสธรคุณเพลินพิษเดชระสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สำหรับงานนี้นะคะที่จังหวัดยโสธรเนี่ยเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่มากๆ ในปีนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่ 8 ค่ะ เราจัดต่อเนื่องมา ทุกปีตั้งแต่ปี 2559
อืม โอ้
ค่ะ
แล้วเรื่องของในเรื่องของการจัดงานเนี่ยความเป็นมาก่อนที่เราจะมาจัดงานเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ความเป็นมาของการจัดงานนี้ก็คือ เริ่มแรกเลยก็คือนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
ค่ะ
สมัยนั้น
ขณะนั้นก็คือท่านบุญธรรมเลิศสุขีเกษมค่ะ
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ ริเริ่มแล้วก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
ภาคเอกชนซึ่งเป็นพี่เลี้ยงหลักก็คือทางบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งค่ะ
อืม
แล้วก็ ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรซึ่งเราก็ทำต่อเนื่องกันมาทุกปีทุกปีโดยที่ไม่ได้เว้นเลยช่วงโควิดก็ไม่ได้เว้นค่ะ
โอ้อ้าวเห็นว่าถ้าเกิดช่วงโควิดไม่ได้เว้นอย่างเงี้ยแล้วในช่วงโควิดเราจัดเป็นรูปแบบไหนคะ
เดี๋ยวจะค่ะให้ทางพี่อ๋อย
เป็น
ค่ะ
ในช่วงโควิดนะคะเราก็เคยได้ปรึกษาหารือกันระดับผู้ใหญ่มา
อืม
ว่าการที่เราจะ ผ่านพ้นวิกฤตทั้งความเครียดระดับ
ค่ะ
จังหวัดระดับ
อืม
โดยส่วนตัวเราแล้วนะคะเราจะทำยังไงให้ประชาชนได้มาคลายเครียดกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้จัด กิจกรรมนี้ต่อเนื่องกันมาโดยที่ ในช่วงโควิดเราก็ไม่ได้เว้นนะคะทำให้เป็นกิจการที่เป็นกิจกรรมโอเพน
ค่ะ อืม
เป็นกิจกรรมโอเพน
ค่ะ
นะคะซึ่ง โดยพื้นที่เกือบ10ไร่
โอ้
ใช่ค่ะที่จังหวัดยโสธร
อันนี้คือ อันนี้คือพื้นที่ในการจัดงาน
พื้นที่ในการจัดงาน
ใช่ค่ะ
10 ไร่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้และใน10ไร่นี้รูปแบบของการจัดงานของเราเนี่ยมีจัดเป็นสัดเป็นส่วนยังไงบ้างคะเป็นโซนยังไงบ้างเอ่ย
ในรูปแบบของการจัดงานเราก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตหลัก
ค่ะ
อยู่เป็นโซนหลักของเวทีส่วนด้านข้างสองข้างแล้วก็โซนหน้าเวทีเนี่ยจะเป็นร้านอาหาร
อืม
ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ทางชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดยโสธรนะคะได้คัดสรรร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารของดีของจังหวัดยโสธรมารวมไว้ณที่นี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นร้านอาหารที่มาจาก4ภาคก็คือร้านอาหารเด่นๆที่มาจาก4ภาคแล้วก็ซึ่งร้านอาหารที่
อืม ค่ะ
มาร่วมในงานเนี่ยรับประกันได้ว่าเป็นร้านอาหารที่มีคุณภาพ
โอ
ค่ะจากทั่วประเทศและก็ในจังหวัดยโสธรเองค่ะ
้ ค่ะ
นอกจากร้านอาหารแล้วก็ยังจะมีร้าน gift shop ร้านเสื้อผ้าแล้วก็ ร้านโอท็อปที่มาร่วมภายในงานด้วยไว้ให้ประชาชนในจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงมาชิมมาช็อปมาใช้มา กินข้าวนอกบ้านพูดง่ายๆว่ากินข้าวนอกบ้านในช่วง
นะ เขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าการจัดงานเนี้ยเพื่อให้ทุกคนได้ออกมาด้าน
5 วันนี้ ค่ะ
ออกมา
ใช
นอก
่
ใช่ค่ะ
ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวมาเดินมา
ใช
ใช่
เล่นมา
่
ค่ะ
ชมมาชิมมาช็อปนะคะและในปีนี้ค่ะกำหนดการวันงานเนี่ยจะมีช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ช่วงวันที่ 11นะคะวันที่ 11ถึง 15 ธันวาคมค่ะ
อืม
ก็บริเวณการจัดงานก็จะอยู่ที่ลานกิจกรรมร้านอาหารบ้านคุณย่าซึ่งอยู่ติดกับวิมานพญาแถนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธรค่ะ
ค่ะ อืม
ถือว่าการมาเที่ยวในงานบอลลูน
ค่ะ
นะคะ มา แลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธรด้วย
ค่ะ
มากิน อาหารที่ถูกหลักอนามัยโดย
ค่ะ ค่ะ
ได้การรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะแล้วก็มีการแสดงบนเวทีมีศิลปิน
อืม
ดังๆทั้ง5วัน
ค่ะ โอ้5 วันนี้คือเราจัดเต็มเลยนะคะ
5วันเลยค่ะใช่ถือว่า
ใช่ค่ะ
ออกบ้านมาทานอาหารเย็นนี่ได้ครบเลยนะคะเชิญ
ค่ะ
ทุกท่านจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงนะคะเชิญมาในงานนี้ได้ไม่ผิดหวังค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าจัดทั้ง5วันเลยเนี่ยกิจกรรมแน่นอนได้ยินแล้วว่าไฮไลท์หนึ่งคือเรื่องของคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตมีแน่ๆ5วันแต่ว่านอกจากกิจกรรมที่เป็นคอนเสิร์ตแล้วกิจกรรมภายในงานที่เป็นไฮไลท์สำคัญมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงบอลลูนค่ะซึ่งบอลลูนที่มาจัดแสดงในภายในงานเนี่ยจะเป็นบอลลูนที่สามารถบินได้
ค่ะ โอ้
ซึ่งได้รับรองมาตรฐานระดับสากลแล้วก็ผู้ควบคุม
ค่ะ
บอลลูนทั้งหมดเนี่ย มีใบ cer แล้วก็เป็นผู้ควบคุมในระดับโลกที่
อืม
ถ้าสมมุติว่าปีนี้ลมไม่แรง
ค่ะ
เราอาจจะโชว์บอลลูนบินขึ้นได้
โอ
ค่ะต้องดูการโชว์บอลลูนเราต้องประเมินสถานการณ์ลมด้วยค่ะ
้ ค่ะก็คือตรงนี้คือไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์เลยคือการไปดูบอลลูน
ใช่ค่ะ
ใช่
มีละคอนเสิร์ตการดูบอลลูนอาหาร
ค่ะ
อาหาร
โอ้โห
โอท็อป
โอ
โอท็อป
ของดี
ท็อปของดีด้วย
ค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ เป็นงานเทศกาลบอลลูนที่จังหวัดอื่นไม่มีที่
ค่ะ อะไรคะ
มีที่ยโสธรที่เดียวก็คือขบวนพาเหรดค่ะที่จังหวัดยโสธรจะมีการจัดขบวนพาเหรด ในวันที่พี่วันเปิดวันแรกซึ่งขบวนพาเหรดเนี้ยจะเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของ
อืม ค่ะ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของจังหวัดยโสธรเอาของดีของเด่นไม่ว่าจะเป็น ประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ
ของโอท็อป
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ
มัสคอต
มัสคอตเราจะโชว์ในรูปแบบของมัสคอตไม่ว่าจะเป็นน้องอินน้องซีก็คือแตงโมอินซีของจังหวัดยโสธรไฮ้ไลท์ค่ะแล้วก็ปีนี้เราเชิญชวนเพื่อนบ้านข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์
ค่ะ โอ ค่ะ
จากสวนสัตว์อุบลค่ะไปร่วมในขบวนด้วยแล้วก็เชิญยักษ์คุจากอำนาจเจริญไปร่วมขบวนด้วยค่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่ามีการแบบว่าร่วมมือกันหลายภาคส่วนมากๆคือเอาของดีของแต่ละจังหวัดใกล้เคียงนี่มาอยู่ในขบวนด้วยเพราะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ว่าฟังแล้วเนี่ยคือจากจังหวัดอื่นๆไม่มีนะคะขบวนพาเหรด
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้คือแบบว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากๆนะคะแล้วในเรื่องของ การดูแลการจัดการภายในงานเนี่ยค่ะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเรามางานแล้วรู้สึกปลอดภัยเรื่องของการจัดการในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยต่างๆ การดูแลอำนวยความสะดวกเรามีกระบวนการจัดการยังไงบ้างคะ
การดูแลอำนวยความสะดวกและก็ด้านความปลอดภัยอะค่ะเราก็ได้รับเกียรติ รับการสนับสนุนจากทางสภ.จังหวัดยโสธรนะคะจะดูแลความปลอดภัยภายในงานตลอดทั้ง5วันนะคะแล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากทางเทศกิจจากทางเทศบาลเมืองค่ะยโสธรร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้อันนี้ก็ถือว่าใครที่ไปงานเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยเราให้มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตรงนี้คือถ้าสมมติว่า ถ้าคุณแขกที่ไปในงานในครั้งนี้ จะมีกิจกรรมนอกเหนือถ้าเกิดไม่ได้ไปแล้วสามารถที่จะร่วมกิจกรรมออนไลน์ตรงนี้เรามีรองรับไหมคะ
จะมีการไลฟ์สดนะคะ
อ๋อ
ทางเพจ Facebook ของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรเองแล้วก็ทางเพจประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเกิดสมมุติว่าปีที่แล้วเราจัดแล้วปีนี้ยอดดีขึ้นมาอีกในครั้งต่อๆไปมีแผนในอนาคตที่จะวางไว้ไหมคะว่าเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
ก็ ตอบเธอปีนี้เป็นปีที่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
8เราก็จะทำให้เป็นปีที่9ที่10
อืม
เพราะต่อไปนะคะเพราะว่า หลายๆจังหวัดหลายๆจังหวัด ที่เข้ามาดูจังหวัดเราก็ชื่นชมว่าเราเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ที่
เข้มแข็ง
เข้มแข็งมาก
อืม
นะคะแล้วก็เราก็จะพยายามทำให้กิจกรรมแบบดีๆแบบเนี้ย ให้อยู่คู่กับจังหวัดยโสธรตลอดไป ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะว่าจัดมาตั้งแต่1ตอนนี้8แล้ว
ใช่ค่ะ 8
ค่ะ
รับรองว่ามีแน่นอน
แล้ว
มีต่อไปค่ะ
นะคะ สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่อยากจะไปร่วมงานนะคะว่าอ่ะใน5วันนี้ที่อยากจะไปเนี่ยคือมันจะมีอะไรบ้างแล้วอยากให้บอกถึงเรื่องของอาหารการกินหน่อยว่าอยากให้แนะนำอาหารหน่อยว่าอาหารภายในงานของเราเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้ไปแล้วหรือว่าใครที่ไปร่วมงานในครั้งนี้อาหารอะไรที่อยากจะให้ลองทานลองชิม
อ๋อ มาได้เลยนะคะ จังหวัดยโสธรของเราเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ
ค่ะ
มีข้าวเกษตรอินทรีย์
อืม
ปลาก็จะเป็นปลาแม่น้ำชี
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์เป็น เมืองยโสธรนี่เป็นเมือง slow life
อืม
นะคะ มีแตงโมแตงโมก็แตงโมอินทรีย์
ค่ะ
นะคะ ลอง แวะมานะคะ และในงานนี้ก็จะมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบ ที่ปลูกจากเกษตรกรของชาวจังหวัดยโสธรนะแล้วก็มีร้านอาหารกว่า 60 ร้านค้า
ค่ะ
ในจังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงและเชิญ อาหารสี่ภาคเข้ามาอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าท่านมาเที่ยวในงานบอลลูนในปีนี้ท่านจะได้ครบ
ค่ะ
กลับบ้านแบบมีความสุขแน่นอนค่ะ
คือไปแล้วเนี่ยคือได้ทานทั้งอาหารที่บอกว่ายโสธรของเราเนี่ยเป็นจังหวัด
แน่นอน
slow life ไปแล้วเนี่ย
slow life ค่ะ
ผ่อนคลายสบายๆมีอาหารอร่อย
ใช่ค่ะ
แถมอาหารเนี่ยถูกหลักอนามัยแล้วก็
ใช่ค่ะ
สะอาดทานเข้าไปเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน
ได้ใจได้ค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
อะอยากให้ทั้งสองท่านค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งสองท่านช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยไปเที่ยวงานบอลลูนของเราหน่อยที่จังหวัดยโสธรเดี๋ยวเริ่มที่งานกันก่อน
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะจังหวัดใกล้เคียงนะคะแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดยโสธร
ค่ะ
หรือ จังหวัดไกลๆที่สนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวชมงานบอลลูนยโสธรก็เชิญในวันที่ 11-15 ธันวาคมนะคะแล้วก็ พอ นอกจากเที่ยวงานบอลลูนแล้วอะค่ะในสถานแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คยโสธรใกล้เคียงก็จะเป็นวิมานพญาแถนซึ่งตรงนั้นจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของบั้งไฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็วิวัฒนาการแล้วก็ของพญาคันคากแล้วก็ที่มาที่ไปของจังหวัดยโสธรซึ่งนอกจากเที่ยวงานบอลลูนแล้วก็ยังสามารถเที่ยวในภายในจังหวัดยโสธรได้ค่ะ
อืม ให้อีกสักท่านละกันนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังจะ มีหลาย ๆ ท่านที่ไม่ใช่แค่จังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
มียังทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยคนที่สนใจ
ทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
หนึ่งในงานของจังหวัดยโสธรเหมือนกันนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ
อืม
มาที่นี่แล้วท่านจะมีความสุขค่ะ 11 ถึง 15 ธันวานี้นะคะ เชิญเลยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ 11-15 ธันวาคมนี้นะคะไปร่วมงานนะคะ เทศกาลอาหารดีดนตรีมันและก็บอลลูนที่จังหวัดยโสธรเพราะว่าครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 8 บอกเลยว่ายิ่งใหญ่สำหรับใครที่ไปนะคะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมทั้งสองท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะที่งานจังหวัดยโสธรนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ